สวัสดีท่านพี่น้อง ที่รัก ที่รักมากที่รักน้อยที่รักทุกคนแหละสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกครับช่อง ของการเปิดไพ่ทำนายดวงวิเคราะห์ ตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักสถิติตามหลักของจิตวิทยาตามหลักของธรรมะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้มีไพ่ยิปซีแต่ไพ่ยิปซีเนี่ยคือสิ่งที่เริ่มต้น นะครับ เป็นการเปิดเพื่อจะได้เห็นอะไรบางอย่าง ที่ท่านอาจจะไม่ได้เห็น หรือไม่รู้เราอาจจะเห็นได้จะรู้ได้จากไพ่นะครับ วันนี้ผมมาเปิดไพ่คนที่เกิดวันศุกร์นะครับประจำวันศุกร์ที่ 28 นะครับ 28 กุมภาพันธ์ 2568 วันสุดท้ายแล้วเสียใจด้วยไม่มี30 31มีแค่28ไม่มี29 30 31คนทำงานเป็นเงินเดือนก็ได้เปรียบ คนทำงานเป็นรายวันก็เสียเปรียบ <laughs> ธรรมดาโลกสองด้านน่ะมันมีได้มีเสียอ่ะมาชมกันนะครับ ที่เกิดวันศุกร์ เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใบแรกบ่งบอกถึงสถานการณ์ความเป็นไปหมุนหมุนหมุนติ้วหมุนเงิน หมุนไม่รู้จบ2เหรียญ ตามด้วย Lover Lover ตามด้วย10เหรียญโอ้โหแม่จ้า แม่จ๋า ตามด้วย The Fool แล้วก็ The Empress ไพ่ที่ดีที่สุดของผู้หญิง ดีอันดับหนึ่ง ได้ Empress เป็นเมียแล้ว ท่านผู้ชมครับ ถ้าได้ Empress เป็นเมียแล้ว เหมือนมีแม่คนครับ <laughs> มีแม่มีเมียมีลูกมีน้องใช่หมดโอ้ยไพ่มันขึ้นอะไรของมันเนี่ย อ้ายแต่ละใบ ผมก็คิดเล่นๆสังหรณ์นะว่ามันจะมามันก็มาจริงๆอ่ะไพ่ Hanged Man อ่ะคนวันศุกร์โปรดตั้งสติ สัมปชัญญะท่านให้นิ่งนะครับ ไพ่ใหญ่เยอะมาก The Justice 1 Lover 2 Empress 3 The Fool 4 Devil 5 Hangman 6 เกินครึ่งเข้าไปแล้วไพ่รายละเอียดแทบจะไม่มีอ่ะมีเหรียญมีดาบมีไม้ ถ้วยไม่มีความรักไม่โดดเด่น ไม่โดดเด่นอะไรเนี่ยมี Lover อยู่เนี่ย เจ้าชู้อ่ะคนเจ้าชู้อ่ะ ยังไงมันก็เจ้าชู้อ่ะ แล้วก็ The Fool เนี่ยก็ไม่ได้มีความจริงจังจริงใจอะไรหรอกกับเรื่องความรักยังไม่ชอบถูกผูกมัดหรือยึดติดนะครับ อ่ะนะครับภาพรวมมันจะเห็นว่ามีภาพของไพ่ใหญ่มันที่มี6ใบความหมายอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยดีเราก็รู้กันอยู่นะครับไพ่ Hanged Man ไพ่ของการสูญเสียนะครับเสียที่ทำให้ชีวิตท่าน เปลี่ยนมีคนละเรื่องคนละราวเลยก็ได้นะครับ สูญเสียในสิ่งที่ อันเป็นที่รักไม่ว่าจะเป็นบุคคลเข้าของเครื่องใช้ทุกอย่างใช่หมด Hanged Man ยังเป็นอะไรที่รุนแรงเขาเรียกว่ารุนแรงนะครับคนที่ใช้ชีวิตแรงร้ายๆแรงๆนะครับ จะมี ภาวะอะไรที่เขาเรียกว่า ถูกกดดันก็ใช่นะไพ่ Hanged Man ถูกกดดันจนในที่สุดแล้วมันไม่ไหวมันก็ระเบิดบึ้มอ่ะนั่นแหละไพ่ Hanged Man ช่วงนี้อย่าคนที่เกิดวันศุกร์นะช่วงนี้นะครับโดยเนี่ย Hanged Man กับไอ้ Devil เนี่ยแช่งคนขึ้นนะปากศักดิ์สิทธิ์นะอย่าเที่ยวไปแช่งใครเขามั่วซั่วนะ แล้วเขาเป็นไปตามปากเนี่ย โดนหลายเด้งเลยนะเราโดนหลายเด้งนะเราติดกรรมหนักนะครับ นะครับมาดูเรื่องการงานมี5ไม้เท้านะครับอย่างที่เคยบอกครับว่าไพ่ใหญ่ให้โชคเรื่องการงานท่องเที่ยวการบันเทิง เกี่ยวกับเข้า เรื่องส่วนไรนาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเกษตรกรรมทุกชนิดเกี่ยวของ ชวนให้หลงชวนให้ลุ่มหลงชวนมีเสน่ห์อะไรแบบนี้ จะติกสถาปนิกวิศวกรอะไรอย่างเงี้ย Devil Devil อ่ะ Devil ขายของ Devil เป็นอะไรที่ทำอะไรที่คนดีๆไม่ทำอ่ะ คนที่ชอบแหกศีลกฎ ศีลข้อ5ข้อ3ทุกข้อชอบแหกศีล5ก็คือไพ่ Devil ไพ่ของคนขี้โกงนะครับบางครั้งเราไม่ได้เป็นคนขี้โกงหรอกแต่ Devil มันขึ้นมาแสดงว่ามันมีคนที่จ้องจะโกงท่านอยู่ ท่านจะต้องรู้จักเอาตัวรอดด้วยการ โกงมันก่อนที่มันจะโกงเราอันนี้เรื่องจริงนะ เรื่องจริงผมเจอผมก็โกงก่อนแหละ แล้วก็ Devil มันก็จะมีสัมผัสแล้วก็ Hanged Man มันก็จะมีสัมผัสรู้ว่าจะเสียอะไรรู้ว่าจะต้องแลกกับอะไรมันจะได้อะไรกลับแล้วก็มันจะเสียอะไรไปนะครับถึงรู้นะครับการเงินนะครับมี10เหรียญสบายใจได้มี2เหรียญก็ยังหมุนยังใช้จ่ายได้อยู่ ไม่ขาดสน ไม่ได้ขาดมือนะครับ เรื่องความรัก Lover ไพ่มันแปลว่า มือที่3อ่ะมันแปลว่ารักซ้อนคาราคาซัง มันอาจจะจบอย่างรุนแรงนะครับอาจจะจบอย่างรุนแรง นะครับ คนหนึ่งอาจจะพ่ายแพ้อีกคนก็แค่จากไปคิดซะแค่นี้นะครับ ถ้าอกหักรัก ไม่สมหวังมันจะจมเลยนะ เนี่ย แล้วจะหมกตัวเก็บตัวเลยนะ แล้วคิดตัดสินใจอะไรที่แย่ๆได้นะเพราะฉะนั้นนะครับมีเรื่องผิดหวังมากมายเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปแค่มันจะผ่านไปเร็วไปช้าแต่มันต้องผ่านไป แล้วเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วก็ ก้าวข้าม ยังไม่ต้องก้าวข้ามกระทืบมันให้เละก่อนแล้วค่อยก้าวข้ามก็ได้นะครับพวกปัญหาเพราะว่าไม่มีปัญหาแล้วครับไม่มีใครทำอะไรไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม่มีใครไม่มีปัญหาหรอก เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตเจอปัญหานี่มันก็คือ มันเหมือน การ เติมอะ เติมพลังทีนิดทีนิดเติมพลังทีนิดแต่ เหมือนท่านเจอบททดสอบเยอะท่านเจอเรื่องแย่ท่านเจอปัญหาเจอสิ่งที่ปวดสมองเจออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีต่อการใช้ชีวิตอะแต่ถ้า มันเจอและท่านผ่านมันไปได้ท่านก็จะเก่งขึ้นขั้นหนึ่งเก่งขึ้นเก่งขึ้นยิ่งเจอที่เขาพูดว่า ไม่เจอปัญหาบารมีก็ไม่เกิดที่เขาบอกว่าไม่เจอปัญหาบารมีไม่เกิด ไม่ก้าวข้ามปัญหาบารมีก็ไม่เกิดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นโดนปัญหาเรื่องสบายใจเรื่องที่ ความผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาใช่ถูกต้องเลยนะครับ Empress เนี่ยจะบ่งบอกว่าเป็นผู้คนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลท่านก็ได้นะครับ Empress อ่ะ Empress เพราะว่า Empress เนี่ยมีเขาเรียกว่ามีความเป็นแม่นะครับมีความเป็นแม่ด้วยแล้วก็ มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับถ้า Empress เปิดขึ้นมาแล้วเจอ Empress อ่ะคุณไม่ อะไรอ่ะ คุณไม่อับโชคเรื่องที่อยู่ที่กินที่ใช้ชีวิตแน่ๆถ้ามี Empress นะครับเรื่องความรักผมบอกแล้ว ตอนเนี้ยใครที่มีความรักอยู่ก็ บอกได้เลยว่ามันมีชู้แน่นอนดูดิมันขึ้น2ใบอะ แก้ผ้าทั้งคู่เลยด้วยอ่ะ ใครที่กำลังจะเป็นชู้สาว ชู้ชายทั้งหลาย ก็ระวังครับกรรมกำลังจะตามมาเล่นอยู่นะครับใครที่ทำอะไรเป็นกรรมหนักไว้นะครับ กรรมหนักนะครับ กรรมหนักคือการฆ่าคนตาย กรรมหนักคือการนั่นแหละ ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าฆ่าคนตายท่านไปนึกดูแล้วกันว่าท่านเคยสร้างเวรสร้างกรรม5ปี10ปี20ปี30ปีเมื่อไหร่ไม่รู้อะกรรมหนักมันกำลัง ตามท่านมาแล้วมันเจอท่านแล้วมันจะเล่นท่านแล้วนะครับแล้วก็8ดาบเนี่ยยังเก็บปัญหายังเงียบอยู่ ยังอึมครึมยังไม่ยอมปลดปล่อยยังไม่ยอมหาทางแก้ห้าไม้เท้า บางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ กวนอกกวนใจท่านมานานนะครับนี่พูดถึงเรื่องความรักอยู่นะ อาจจะเป็นเรื่องกวนใจท่านมานานมีก็เหมือนไม่มีอยู่ก็ อยู่ไปวันๆอะไรแบบเนี้ยนะครับ ทุกอย่างอ่ะมันต้องเติบโตทุกอย่างมันก็ต้อง รดน้ำพรวนดินนะครับไม่งั้นมันไม่เติบโตแล้วมันก็จะไม่ งอกเงยงอกงามนะครับความรักก็เหมือนกันความรัก คุณใช้แต่ ชีวิต ใช้แต่การทำงานเพื่อจะหาเงินหาเงินหาเงินคุณบางครั้งคุณลืมนะครับว่าคุณมีคู่รักมีคนที่รักคุณอยู่รอคุณบางทีคุณก็ สำมะเลเทเมาสำมะเลเทเมาไม่ห่วงครอบครัวไม่ห่วงเมียไม่ห่วงผัวไม่ห่วงลูกไม่ห่วงหลานอะไรเงี้ยเป็นไปได้หมด คือภาพรวมเนี่ย ถ้ามันเกิดสิ่งที่ไม่ดีขึ้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามที่ผมบอกอะแฮงแมนเนี่ยแฮงแมนเนี่ยคุณไปถวายสังฆทานรอได้เลยนะครับใส่พระประจำวันเกิดไปด้วยนะครับ แล้วก็ นะครับ พระพุทธรูปปางปราบมารองค์ประมาณนิ้วเนี่ยนิ้วก้อยเล็กๆเป็นโลหะเนี่ยครับถวายสังฆทานส่งบุญส่งบุญ ส่งบารมีไปกับให้กับเจ้ากรรมนายเวรเขาด้วยนะครับเวลาที่คุณไปถวายสังฆทานหรือทำที่วัดอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่จะทำให้บุญท่านถึง นะครับนั่นคือการจุดธูปบอกกลางแจ้งจุดธูปกลางแจ้ง16ดอกกลางแจ้ง ก่อนที่จะมากลางแจ้งท่านไปไหว้พระประธานในโบสถ์นะฮะให้พระประธานในโบสถ์ รับรู้ว่าท่านได้มาทำการทำบุญทำทานทำสังฆทาน แล้วก็ ส่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่สถานนั้นน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือที่วัดนั้นน่ะเป็น พยาน แล้วก็มาจุดธูป16ดอกกลางแจ้งขอบารมีให้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าส่งผลบุญที่ข้าพเจ้ากระทำเนี้ย ให้ถึง กับดวงจิตดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามจองเวรข้าพเจ้าอยู่ณบัดนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้นะครับอ๋อลืมบอกนะครับไพ่มันขึ้น Hanged Man ขึ้น Devil ไพ่มันออกจะรุนแรงนะครับเหมือนคุณจะไม่มีทางออก ทางออกมีเสมอนะครับถ้าไม่มีหาไม่เจอก็ออกทางเข้า <laughs> ให้ง่าย ปัญหาใหญ่หลวงของท่านที่จะเกิดนะครับ แม่ช่วยท่านได้นะครับถ้าใครยังมีแม่ใครยังมีแม่ใครยังมีพ่ออยู่กลับไปล้างเท้าทำให้สีอโหสิกรรมให้ท่านอวยพรซะ ผมเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนรู้ว่าลูกเจอปัญหาอะไร ขอเพียงให้บากหน้ากลับไปหาเขาหน่อยแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลย นะครับเรื่องการเงินมีสิทธิ์เปลี่ยนเรื่องความรักไม่นิ่งนะครับสุ่มเสี่ยงที่จะมีชู้ด้วยสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดมีไปแล้วก็จะพังก็คราวนี้ สุขภาพสายตาไมเกรนความดันเส้นโลหิตในสมองตีบแตกตีบตันแฮงแมนโรคเวรกรรมทุกโรคนี่เกี่ยวกับทางเพศเกี่ยวกับช่องท้องเกี่ยวกับมดลูกเกี่ยวกับติดสุราการพนัน ลุ่มหลงยาเสพติดอะไรใช่หมดนะเดวิล นี่คือล้วนๆนะครับล้วนๆไพ่ใหญ่ขึ้นเยอะนะครับขึ้นเยอะแล้วก็เป็นไพ่ใหญ่ไพ่ใหญ่อย่างที่ผมบอกถ้ามันขึ้นมันจะส่งอิทธิพลด้านนั้นกับท่านเยอะเนี่ยท่านมีการสูญเสีย แน่ๆยังไงท่านก็ต้องเสีย เพราะ ยังไงมันไม่มีอะไรอยู่กับเราไปตลอดชีวิตจนเราตายด้วยมันตายพร้อมกันเราหรอกไม่มีหรอกไม่มีตายพร้อมกับเราหรอกน้อย นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> สิ่งใดที่มันกวนจิตกวนใจแล้วปัญหามันเยอะมันทำให้ชีวิตคุณยุ่งยากใช้ชีวิตลำบากคุณก็จัดการมันอย่างนั้นแหละปัญหานั้นแหละ จะใช้ยาแรงไปเลยก็ได้เพราะแฮงแมนนะมันแรงอยู่แล้วแต่ว่า ขอเตือนว่าควรจะมีสติอย่าพลั้งปากนะครับอย่าพลั้งปากอย่าใช้อารมณ์นำนะครับจัสติกเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วเนี่ยจัสติกเนี่ย สิ่งที่จะทำให้ท่านไปดีหรือจะแย่คือดาบหรือตาชั่งคือสติหรืออารมณ์นั่นเองนะครับ อ่ะการงาน ห้าไม้เท้ายุ่งยากในที่ทำงานการเงินมีอุดมสมบูรณ์ความรักสุ่มเสี่ยงที่จะโดน ล่อลวงไปข่มขืนน่ะเอาพูดตรงๆเลยมอมเหล้ามอมยาแหล่งอโคจรทุกที่อ่ะถ้าเป็นไม่ได้ถ้ารักนวลสงวนตัวไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ก็หลีกเลี่ยงซะอย่าไปทางนั้น โดนแน่ <laughs> ไม่ได้แช่งนะ เรื่องสุขภาพก็อย่างที่บอกนะครับเรื่องสุขภาพสายตาให้ทำบุญแก้เคล็ดด้วยการถวายหรือว่า ซื้อบริจาคของที่ให้แสงสว่างนะครับ เรื่องความร้อนขึ้นไมเกณฑ์ ก็ ทำบุญบริจาคเกี่ยวกับของที่ให้ความเย็น ให้ความเย็นไม่ได้แปลว่าต้องซื้อแอร์ซื้อพัดลมเสมอไปหรอกไม่ใช่น้ำที่แก้ร้อนในน้ำใบบัวบกน้ำเก๊กฮวยอะไรใช่หมด นะครับ อ่ะนี่คือภาพรวมคนที่เกิดวันศุกร์นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเพราะว่า ผมพูดแบบภาพรวมๆนะครับผมมองเห็นภาพรวมอะไรที่มันมีแนวโน้มที่อันตรายนะครับผมจะเตือนท่านผมก็จะบอกท่าน นะครับบางครั้งมันก็ถูกกับบางคนบางคนบางครั้งมันไม่ถูกคนบางคนนะครับแต่มีแน่ๆแล้วเจ้ากรรมกำลังจะเล่นแล้ว เล่นแล้วหาตัวเจอแล้ว โดนแน่โดนแน่ ทุกอย่างมันมีทางแก้ไขหมดนะครับ อย่า เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ ไม่ได้บอกว่า ให้ตัวเอง เบาๆลง ก็ไม่เสมอไปครับบางครั้งเราเจอโจรชั่วเราจะทำตัวเป็น พระบางครั้งมันก็ฟันเราหัวแบะได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเจอโจรเราก็ต้องใช้วิธีโจรสู้กับมันกัน นะครับ มีอะไรถ้าท่านสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับสอบถามมาได้ ในช่องแสดงความคิดเห็น หรือคอมเมนต์นั่นเองนะครับขอบพระคุณสำหรับ การติดตามรับชมรับฟังขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบพระคุณ ท่านที่เข้ามาชมใหม่และทุกๆท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับขอให้ชีวิตท่านพบความสุขพบความเจริญอุดมสมบูรณ์ ลื่นเริงบันเทิงจิตบันเทิงใจได้ตลอดเวลาไม่ว่าอยู่สถานการณ์ไหน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยคุ้มครอง ส่งบุญส่งทานให้กับเจ้ากรรมนายเวรเขาด้วยเด้อเขามาเอาแน่แล้วนะครับ นะครับ ขอสติปัญญาดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอสมความปรารถนาขอให้สิ่งเลวร้ายผ่านจากท่านไปได้ด้วยดีนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ